Hey, it's me, I feel like shit on my own. Listen, I'm sorry, I blew up your phone. Are you free next week? I'm hella alone. Was it me? Was it you? Was there some kind of undertone? I hate this conversation, so high on disbelief. You're running low on patience, maybe it's really me. Guess I don't get the message, never thought I'd get this low, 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 low. Always made fun of people who act the way I do. You'll say it's so pathetic until it gets to you. I know I've learned my lesson, never thought I'd act this low, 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 low. Hey, it's me, I feel like shit on my own.
ตอนนี้4 โมงแล้ว4 โมงครึ่งแล้ว
4:30แล้ว เป็นเวลาอันสมควรที่เราจะต้องกลับ
ที่จะต้องเดินเล่นต่อ
ล่าสุดคือป๊าป๊าไลน์มาบอกว่าอะไรคะ
กลับบ้านด่วนชาบูรออยู่ ไม่คือจะบอกว่าตั้งแต่นั่งสตาร์บัคมาที่เอ็มควอเทียคือที่นั่งสบายที่สุดความยาดม ไปเดินเล่นต่อแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกัน เจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคนหนึ่งสองสามเออ รู้เรื่องรู้งาน เอาใหม่หนึ่งสองสามคือตอนนี้เราอยู่ที่โอปองแปง แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้คือแสงดีมาก สวยมากเวอร์
We live inside a dream and we never wake up. We take amphetamines just to give us a rush. We chasing miracles, 'cause we don't got no love. We chasing miracles, but it's never enough.
นี้ก็ปล่อยให้ลามิดอ่านหนังสือไปก่อนแล้วก็จะไม่กวนกันนะคะ คือเมื่อกี้ตัดได้ไปถ่ายรูปมา จะบอกว่า นี่ คือรูปอะแบบน่าตลกมากเลยอะหน้าแบบอ้วนมาก แต่ว่าขอไม่ประสงค์ระบุสาขาแล้วก็สถานที่ถ่ายรูปแล้วกันก็คือไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ เขาทำงานไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แต่ก็เออช่างมันเถอะก็ได้รูปมาแล้วง่วงนอนมากทุกคน เพิ่งจะบ่าย 2เองหิวข้าวแล้ว เห็นไหมแฮมชีสแฮมไก่
Living memories
เอา
and we never On, it's hard to set it free, but we never give up. We chasing miracles.
สองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ sushi ro พารามินมาเปิดประสบการณ์การกิน sushi ro ครั้งแรกอีกแล้ว เอ็นกาวะก็อร่อย
Run, we chasing miracles, but it's never enough. I'm wishing forever searching for the light, forever waiting for the time, forever searching for the light, forever.
จาง น้องน่ารักมาก อันนี้เป็นน้องไก่กุ๊กกุ๊ก อันนี้เป็นน้อง
อะไรไม่รู้
อะไรวะ น้องเพนกวินอุ๋งอุ๋งโอ๊ย
เฮ้ยมันมีเขียนข้างหลังปะ
แมวน้ำ พา นางมาซื้อปลาส้มจ้า
อันนี้นะ
ต้องเดินผ่านไปนะ
When they talk louder than me, I got better running in my phone. Savage children, they're making bad decisions, they getting snagged in prison where I'm from. Been about laughing, isn't it that bad to listen to my dad telling me no drugs?